นะครับที่ระลึกอายุเก้าสิบเก้าปีนะหลวงปู่แผ้วอันนี้เป็นเนื้อผงนะฮะเขาเรียกว่าเป็นพระเนื้อผงนะครับกากยานะนี่นะครับก็หลังเป็นเศียรบรมครูนะหลังเศียรพ่อแก่นะครับต่อโค้ดรวยนะเก้าสิบเก้าปีอันนี้ออกวัดรังหมันนะครับด้านหลังก็ฝังตะกรุดนะนี่ เห็นไหมฮะ สวยๆนะครับหลังเศียรพ่อแก่เนี่ย นะฮะ หลวงปู่แผ้วนะครับต่อโค้ดรวยนี่โค้ดคมชัดลึกเลยนะพี่เชื่อผมไหม นะครับว่า บางรายการเนี่ยที่ผมลงแบ่งปันให้พี่ๆไปนะ ผมยังงงแล้วก็ตกใจนะผมกลับไปย้อนย้อนดูนะครับ เออ ผมแบ่งปันเบามากเลยนะราคาเนี่ย นะครับ คือบางทีผมกลับไป บางทีนะกลับไปย้อนย้อนดูอย่างเหรียญกรรมการหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเหรียญสะดุ้งกลับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รูปหล่อระฆังอะไรที่ผมเคยแบ่งปันนะผมไปย้อนดูโหเบามากนะครับไม่แพงนะครับ นะแล้วก็เสียดายเหมือนกันนะบางทีมันย้อนย้อนดูบางเหรียญเนี่ยคือมัน ไม่สามารถที่จะ หาได้นะง่ายๆนะพี่ๆนะ โดยเฉพาะราคาที่ตรงกันนะครับผมก็เอามาแบ่งพี่ๆเนี่ยแบบว่าให้ได้เช่าหากันจะได้มีวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วติดเอาไว้กันนะครับอ่านะเออ อันนี้เอาองค์องค์เนี้ยเอาร้อยห้าสิบนะครับเนื้อกากยานะครับเนื้อกากยายักษ์นะมีแผ่นทองคำ เป็นนี่ด้วยผสมด้วยระลึกเก้าสิบเก้าปีเหมือนกันนะครับอันนี้เนื้อว่านนะครับหลังเศียรบรมครูพ่อแก่เหมือนกันนะอันนี้ออกเก้าสิบเก้าปีนะครับอันนี้ก็ที่ระลึกอายุเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับอ่าปัจจุบันหลวงปู่ร้อยปีแล้วนะนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับอ่านี่เนื้อว่านสวยๆเลย นะดูพิมพ์ดิโอ้นิ้วเล็บนะครับเล็บหลวงปู่ยังเห็นเลยชัดเจนมากๆนะนะครับเป็นพระเนื้อผงอายุยืนนะเขาเรียกว่าข้างล่างเขาจะปั๊มอายุยืนนะนะครับงานไหว้ครูอายุเก้าสิบเก้าปีนี่ต่อโค้ดนี่เห็นไหมนะครับคมชัดนะครับสวยอย่างเงี้ยฮะ นะครับอ่านี่บางคนชอบเก็บแบบ พระเนื้อผงนะพี่ๆบางท่านนะครับอ่าที่ติดตามรับชมนะชอบนะบอกชอบพระเนื้อผงนะบางคนนะบางคนก็ชอบเหรียญนะบางคนก็ชอบรูปหล่อนะคือพระหลวงปู่เนี่ยนะครับ เก็บเถอะครับพี่ๆนะ นะครับมีติดติดไว้นะอ่านี่ปั๊มเห็นไหมปั๊มหมึกแดงด้วยนะเนี่ยเอาเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะณวินาทีนี้หลวงปู่แผ้วปวโรเนี่ย นะครับคือ ความนิยมเนี่ยเยอะมากนะพี่ๆนะ นะครับพระหลวงปู่แผ้วปวโรนะ โดยเฉพาะพระเหรียญพระเนื้อผงเนี่ย นะครับอ่าความนิยมความนิยมของพี่พี่พี่สมาชิกพี่พี่น้องประชาชนเนี่ยฮะเยอะมากนะอันนี้อันนี้เหรียญระฆังนะรุ่นรวยรวยรวยนะครับวัดหนองพงนกอ่านี้เนื้อรมดำนะ นะอันนี้ผมเปิดไว้สามร้อยนะนะครับไม่แพงเบาๆนะครับนี่นะก็นะบางพี่พี่บางคนบางท่านนะซื้อพระผมไปนะมีกำไรนะครับบางท่านบอกว่าเออบูชาแล้วชีวิตดีขึ้นนะครับอ่าชีวิตดีขึ้นนะครับเห็นไหมอ่าบางท่านก็บอกว่ามีอ่าประสบการณ์อ่าก็มาเล่ากันฟังนะกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ผมก็ดีใจนะนะครับที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะอ่าเผยแพร่ให้พี่ๆนะครับได้อ่า รู้จักอ่าวัตถุมงคลแต่ละรุ่นนะของหลวงปู่แพ้วนะครับอ่ะนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะทำให้อ่าชื่อเสียงหลวงปู่แพ้วปวโรขจรไกลนะครับให้รู้จักนะครับอ่าเห็นไหมครับอ่านี้ก็สวยนะครับ อันนี้เหรียญระฆังนะเหรียญระฆังปี ห้าสี่นะ อันนี้วัดเจริญราษฎร์บำรุงนะวัดหนองพงนกนะโค้ดเหมือนภาษาจีนนะอ่าตรงนี้ผอพึ่งดอกไม้นะครับอ่านี่นะเหรียญรุ่นนี้ก็ดีนะอันนี้เหรียญระฆังเอาสามร้อยนะครับระฆังรวยรวยรวยนะเห็นไหมนะครับวัดหนองพงนกมีไม่เยอะนะพี่ๆนะครับเหรียญบางเหรียญผมไม่ไม่เยอะนะนะครับผมมีมาผมก็แบ่งปันนะเบาๆนะนี่นี่นี่อันนี้เพชรกับอายุยืนนะครับเก้าสิบสองปีพี่ๆดูนะแปดปีแล้วหลวงปู่ร้อยปีแล้วนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้นะวัดลังหมันนครถมอายุยืนนะเพชรกับยันสวนอายุยืนนะโอ้ยนี่ได้กล่องเลยเนี่ยนะครับอ่าได้พักกล่องเลยนะครับอ่าบางท่านชอบเก็บแบบว่ามีกล่องนะผมเข้าใจนะนะผมเข้าใจนะอ่าแบบเก็บแบบมีกล่องนะอ่าอันนี้ได้กล่องด้วย นะครับนี่เพชรกับอายุยืนนะนะครับโอ้สวยนะครับนี่หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับเหรียญนี้เพชรกับอายุยืนนะ รูปทรงหน้าตาเหมือนเพชรกับรุ่นหนึ่งเลยนะครับเหมือนเลยคล้ายๆคล้ายๆอย่างนี้นะคล้ายๆนะครับเห็นไหม นี่นะเพชรกับอายุยืนนะนี่โค้ดยันนะครับโค้ดยันคมๆลึกๆนะนี่เห็นไหมครับแล้วก็เหรียญจะคล้ายๆแอ่งกระทะนะนะครับคือเอกลักษณ์ที่แบบ ลองดูเหรียญเก่าๆนะ จะเป็นลักษณะเหรียญแอ่งกระทะเนี่ยนะครับคือเป็นเหรียญปั๊มที่เป็นแอ่งกระทะเนี่ยนะฮะลองดูนะเป็นสไตล์เก่าๆคลาสสิกนะนะครับการออกแบบแบบนี้นะเอาว่าถ้าชอบพุทธศิลป์แบบนี้นะครับอ่าเพชรกับอายุยืนราคาแบบบางนะฮะบางๆนะวัดรังหมันเนี่ยโอ้โหองค์นี้สวยนะมีพี่ท่านหนึ่งบูชาให้ผมแล้วก็ผมก็ให้ไปให้ผมไปเลี่ยมด้วยผมก็เลี่ยมให้นะนะครับนี่อ่ะองค์นี้ผมเปิดไว้นะครับเอาหกร้อยนะหกร้อยบาทไม่แพงนะครับราคานี้นะครับอ่าจริงๆเชื่อผมนะครับ นะฮะเนี่ยฮะไม่แพงนะหกร้อยบาทนะครับเพชรกับอายุยืนนะนะครับอ่าสนใจก็สามารถที่จะทักมานะครับติดต่อมาได้นะครับเพชรกับอายุยืนนะก็มีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนะครับแล้วก็อันนี้อ่ะลาผลนะครับเนื้อเงินอันนี้เนื้อนวะอ่าแล้วก็นี้เนื้อเงินนะมีสองเนื้อนะครับลาผลพูนทวีนะฮะอนุสรณ์อ่าอนุสรณ์อายุเก้าสิบแปดปีนะครับลาภผลพูนทวีหลวงปู่แพ้วนะครับออกวัดลางหมันนะนะครับอันนี้ออกวัดลางหมันเมื่อกี้นี่ก็ลางหมันนะนี่นี่ก็ลางหมันเพชรกับเหรียญลางหมันเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่สวยนะครับนะถือว่าเหรียญของวัดลางหมันนะเป็นเหรียญที่สวยนะนะครับวัดลางหมันนะเออเพราะว่านี่ฮะเป็นยุคยุคที่ออกแบบได้สวยงาม ขึ้นนะสวยงามขึ้นนะกับเหรียญยุคแรกๆนะครับกับเทคโนโลยียังไม่ทันสมัยนะนะครับแต่เหรียญวัดลางหมันเนี่ยส่วนใหญ่นะหน้าตาเหรียญนะเห็นไหมสวยอ่าอันนี้ลาภผลพุนทวีนะครับเนื้อเงินนะอันนี้เนื้อเงินนะให้ดูก่อน นี่นะครับงานทำบุญฉลองกุฏิอนุสรณ์อายุ อะไรเก้าสิบแปดปีนะครับนี่นะโค้ดนะโค้ดยันนะครับคมคมนะครับเส้นเสี้ยนบนผิวเหรียญนะครับรัศมีกระจายนะครับรัศมีกระจายนะฮะนี่เห็นไหมฮะอ่าหลวงปู่แพ้วบอกว่าโรนะนะครับนี่อันนี้ number สองหนึ่งห้าแปดนะครับจมูกสวยโด่งเดิมๆนะครับอันนี้บอกเลยเหรียญเดิมๆนะครับอ่าพลิกมาด้านหลังนี่ฮะสวยไหมลาภผลพูนทวีนะครับใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับอ่าชื่อรุ่นดีนะนะครับอันนี้นะครับอ่าเนื้อเงินแล้วก็นวะผมเปิดไว้ สองพัน นะครับอ่านวะผมเปิดไว้ สองพัน นะอ่ากุฏิอายุเก้าสิบแปดปีนะนะครับอ่าเปิดไว้ สองพัน นะครับอ่านี่นี่เห็นไหมนะครับ อ่านะ นะครับเนื้อเนื้อวะนะเอาว่าราคานี้ผมบอกว่าไม่แพงนะพี่ๆนะครับเนื้อนวะกับเนื้อเงินเนี่ยนะอ่ะนวะ อันนี้ดีกว่าผมแบ่งปันดีกว่าเนื้อเงินผมเอาไปเอาไป สองพันสามร้อย นะครับนวะผมเอา สองพัน เอออย่างนี้ไหมดีไหม นะไม่แพงนะ นวะเนี่ยยันสวนเก้าเก้าก็ สองพัน สองพัน อัพนะ นะครับยันสวนเก้าสิบเก้าแล้วอันนี้ออกออกก่อนนะรุ่นนี้นะครับนะอ่าอ่ะเอา สองพันสามร้อย กับ สองพัน แล้วกันนะเออ ก็แบ่งกันนะครับแบ่งปันนะเล่นผ้ากับผมแบบพี่แบบน้องนะครับแบบพี่น้องนะผมแบ่งปันให้พี่มีกำไรนะพี่มีกำไรนะนะครับออกตัวก็นะครับเก็บไว้ก็คุ้มภัยนะครับนะครับอืมอยู่คุ้มภัยไปคุ้มทุนนะพี่นะแบ่งปันแบ่งปันอ่ะ เอาเอานี้เอาเอา สองพันสามร้อย อันนี้เอาไป สองพัน นะนวะกับเนื้อเงินลาภผลพุนทวีนะนะครับอ่าแบ่งปันเอา สองพันสามร้อย กับ สองพัน แล้วกันนะอ่ะแล้วก็ อ่ามีรุ่นนี้เปิดโลกนะอ่าอันนี้เก้าสิบเอ็ดปีนะครับหลวงปู่แพ้วเปิดโลกอันนี้เปิดไว้พันสอง นะ เนี่ย นะครับเดิมๆนะฮะเหรียญสร้างไม่เยอะนะรุ่นเนี้ยนะครับโค้ดชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหม ไม่เยอะรุ่นเนี้ยสร้างไม่เยอะนะเหรียญเปิดโลกนะครับเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับเกจิคณาจารย์รุ่นเก่าๆนะครับนะหลวงปู่แพ้วท่านได้อ่า สร้างเหรียญรุ่นนี้นะเพื่อเป็นการรำลึกด้วยถึง ครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะครับนี่หลวงปู่ทวดนะวัดช้างให้นะครับเออนี่นะหลวงปู่ทวดนะนะครับนี่นะนะครับนี่พี่ๆลองดูนะ เอาพันเอาพันเอาพันสองนะ นะครับเอาพันสองเอาพันสองพันสองนะนะครับเปิดโลกเนื้อทองแดงนะนี่ไงสวยเดิมเลยนะครับจมูกโด่งเลยนะหลวงปู่แพ้วด้านหลังนะครับนะ นี่ครับนะครับ อืมนะก็คือแบ่งปันเนี่ยเก้าสิบเอ็ดปีอายุเก้าสิบเอ็ดปีเปิดโลกรุ่นนี้สร้างอยู่ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน เหรียญ นะไม่เยอะนะเนื้อทองแดงนะครับอ่าแบ่งเอา พันสอง นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ